ขยับไปดูข่าวน่ายินดีของนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจนะคะที่ได้ควงสารวัตรหมีค่ะได้ออกมา confirm ข่าวดีแล้วนะคะว่ากำลังจะเตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์นะคะซึ่งก็เผยฤกษ์แต่งงานแล้วด้วยนะคะว่าจะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้แล้วล่ะค่ะ ควงคู่กันออกมา confirm เป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะว่าจะเตรียมมีข่าวดีเร็วๆนี้สำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจและสารวัตรหมีพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์นะคะหลังจากที่ทั้งคู่ได้โพสต์ภาพตุ๊กตาหมีสองตัวนั่งเคียงคู่กันในชุดเจ้าบ่าวและเจ้าสาวลงใน ไอ จี ส่วนตัวให้แฟนๆได้ลุ้นกับเรื่องราวดีๆค่ะโดยวันนี้ทางแพนเค้กก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอใน ไอ จี ส่วนตัวโดยระบุว่าเรื่องราวดีๆของแพนหมีขออนุญาตมาอัปเดตกันผ่านช่องทางนี้นะคะขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้เรามาโดยตลอดค่ะซึ่งในคลิปดังกล่าวแพนเค้กและสารวัตรหมีก็ได้ออกมายืนยันข่าวดีนะคะพร้อมกับเผยถึงฤกษ์แต่งงานว่าจะมีขึ้นในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ค่ะโดยจะจัดกันแบบภายในครอบครัวไปฟังเสียงทั้งคู่กันหน่อยค่ะ
ซึ่งจริงๆ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในขั้นของการเตรียมงาน การวางแผนสิ่งต่างๆนะคะก็ตอนนี้วันที่เราดูกันไว้ของทั้งสองครอบครัวเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นช่วง สิบ มิถุนายนนะคะ
ใช่ใช่
ที่จะเป็นแบบ ในในครอบครัวกันก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใน reception ที่จะมีงาน
ในงานเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวขอดูตามความเหมาะสมในช่วงสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งว่ามันจะช่วงไหนดีอะไรเงี้ยแต่ว่าคิดว่าไงก็คงมีแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ